ที่เนี่ย ใจดีเหมือนหน้าตาทุกคนเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
ผิดมือ เราเล่นถูกแล้ว
สวัสดีค่ะสารวัตรดิฉันร้อยตำรวจตรีหญิงมาริสานวลกระจ่างมารายงานตัวค่ะ
สารวัตรอยู่ตรงนู้น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสารวัตรดิฉันร้อยตำรวจตรีหญิงมาริสานวลกระจ่างมารายงานตัวค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่แผนกสืบสวนของเราเป็นตำรวจปฏิบัติหน้าที่ใหม่ ก็ฝึกงานกับพี่ๆทีมสายสืบเขา ที่เนี่ย ใจดีเหมือนหน้าตาทุกคนเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ
ผิดมือ เราเล่นถูกแล้ว สารวัตรแกไม่อยู่เอาไปกินข้าวอ่ะพี่จัดโต๊ะให้ตรงนู้นละ ไป นี่ตามสบายเลย ออกมาออกมาอย่าไปยุ่งอ่ะมา มึงว่าจะรอดครบเดือนไหมวะ งั้นมึงสอนงานน้องเขาหน่อยแล้วกัน
กูเนี่ยนะ
มึงดูหน้าพวกกูแต่ละคนดิ มึงอะเหมาะสุดละ
ปล่อยผม มีคนจะฆ่าผม ตามตัวไปครับ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
เรา ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่ต้องอายหรอก แต่ใครเขาเคยร้องกันทั้งนั้นเนี่ย ฉันยังเคยเลย หนักกว่าเธออีก เห็นพวกทีมสืบหน้าโหดที่แผนกไหม พวกนั้นก็เคยร้องกันมาหมดแล้วอ่ะ หน้าโหดๆบางคนเนี่ยร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยจะบอกให้ การที่เราได้เห็นคนตายเนี่ย ต่อให้เห็นอีกสักกี่ครั้ง มันก็ไม่เกิดความชินขึ้นมาหรอก เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง จับพวกคนร้ายให้ได้ ลองคิดถึงความรู้สึกของครอบครัวของเหยื่อสิ มันหนักกว่าพวกเราเป็นร้อยเท่า บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่สามารถลืมได้ไปตลอดชีวิตพวกเขาเลยก็ได้ จำความรู้สึกนี้เอาไว้นะ เพราะนับจากวินาทีนี้ไป เธอต้องทำทุกอย่าง เพื่อจับฆาตกรให้ได้ มันเป็นหน้าที่ของเรา รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ